สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์นะฮะกลับมาพบกับผมคิโมจังนะครับ ก็วันนี้เราจะมาอัปเดตการตีมังกรนะฮะ ก็ไม่ได้ทำกันซะนานนะฮะสำหรับการตีมังกรหรือ Dragon Raid นะฮะ พาไปดูถึงการตั้ง skill นะฮะทีมที่ใช้เป็นหลักกันนะครับ โอเคครับผมไปลุยกันเลยนะครับ อย่างแรกก็คือ skill นะฮะ skill ที่ใช้นะครับ ก็ใช้เป็นตัวนี้นะครับยี่สิบเอาลงนะฮะเพิ่มตอบโต้นะฮะ turn จะได้ไม่ไปไวนะฮะ เพิ่มเลือดนะครับ หน้าสองนี่ก็ตามนี้เลยครับ บนหมดนะครับ เพราะว่ามังกรไม่มีบล็อกนะ การเซตลดบล็อกเลเวลห้าสิบไม่มีประโยชน์นะครับ แล้วก็เจ็ดสิบเป็นลด def นะฮะ หัวทีมนะครับ แนะนำตั้งเป็นโจมตีเลเวลสี่สิบนะครับ อ่า ครับผม ทีมที่ใช้นะ ทีมแรกนะครับ เป็นเซอินครับ เซอินแน่นอนครับ เกาะเป็นสองเคาน์เตอร์นะฮะ แล้วก็อาวุธเป็นจุดอ่อนสองนะฮะ ประดับถ้าใส่ก็ใส่เป็น crit damage นะฮะ แล้วก็เป็นดูดเลือดหนึ่งเม็ดนะฮะสำคัญตรงนั้นนะฮะ แล้วก็เพิ่ม damage นะครับ แล้วก็เพิ่ม crit damage นะฮะ ตัวที่เหลือนี่ก็ตามสะดวกฮะ ซีครับผม ซีผมใส่เป็นสอง crit นะฮะ แล้วก็เลือดหนึ่งบล็อกหนึ่งนะฮะ อัญมณีครับ ใส่เป็นบล็อกอีกอันนะฮะ ให้มันเพิ่มให้มันอยู่นานหน่อยนะฮะ แล้วก็เพิ่ม crit damage นะฮะ รวมถึงอัตรา crit เพิ่มนะฮะ ตัวต่อมาครับเบลิก้าครับ เอาไปเอา passive กันเวทนะฮะ ไม่ได้เอาไปเป็น damage หลักนะฮะ ก็อาวุธผมใส่เป็น crit สองนะฮะ แล้วก็เลือดสองนะครับ เอ่อเลือดหนึ่งบล็อกหนึ่งนะฮะ พูดผิดนะฮะ แล้วก็ใส่อันอ่า gem เลือดหนึ่งอันนะฮะ เพราะมันเหลือ ไพรีนครับ เอาไปเอา passive ฮะ ให้เซอินตีแรงๆนะฮะ ผมใส่เป็น crit สองครับ แล้วก็สองเลือดนะฮะ อัญมณีใส่เป็นบล็อกนะเอ่อประดับใส่เป็นบล็อกนะฮะ อัญมณียังไม่ได้ใส่นะฮะ ลีน่าครับ ก็เลือดหนึ่งบล็อกหนึ่งนะฮะ แล้วก็ใส่อัตราบล็อกไปนะฮะ แล้วก็จุดอ่อนนะฮะ จริงๆใส่เป็นจุดอ่อนหรือ crit อะไรก็ได้นะ อันนี้ นี่คือทีมแรกนะครับ โครงทีมหลักๆก็คือประมาณนี้ ทีมสองครับ อันนี้เพิ่งทำนะ ยังไม่สมบูรณ์นะฮะ ก็เป็นจูฟี่นะฮะ จูฟี่ใส่เป็นไวสองนะครับ แล้วก็เคาน์เตอร์หนึ่งเลือดหนึ่งนะฮะ ประดับเป็น crit damage นะฮะ แล้วก็อัญมณีก็เป็นเลือด option ที่สำคัญก็คือดูดเลือดหนึ่งอันนะ แล้วก็อ๋อ crit damage หนึ่งเม็ดนะฮะ อันนี้ใส่เป็นเลือดหนึ่งเคาน์เตอร์หนึ่งเพราะว่าเวลมันต่ำฮะ เดี๋ยวมันจะตายง่ายนะครับ จริงๆใส่เป็นเคาน์เตอร์สองนะฮะ ถ้าซักเลเวลสี่สิบนะฮะ เดลโลนเอาไปเอา passive ครับ เอ่อ เพิ่มความเสียหายของทีม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ประดับนี่อย่าเพิ่งไปสนนะ ผมใช้ arena ด้วยนะ ก็เป็นสอง speed นะ แล้วก็เลือดสองนะครับ อันนี้ arena ด้วย มันก็เลยดูของดีๆหน่อยนะ เอสปาด้าครับ เอสปาด้านี่เหมือนกรณีเบลิก้านะฮะ สามารถสลับทีมกันได้นะ อ่า เพิ่มป้องกันนะฮะ แล้วก็เป็น ไว สองนะฮะ แล้วก็เลือดสองนะฮะ วิกตอเรียครับ วิกตอเรียเราเอาไป buff เพิ่มโจมตีเนี่ยฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะครับ อาวุธนี่ยังไงก็ได้ครับ แล้วก็เลือดสองนะ ถ้าเวลสูงๆก็ใส่เป็นเลือดหนึ่งบล็อกหนึ่งได้นะ คารอนเอาไป heal แล้วก็ไปกัน stun หก turn นะครับ เพราะมังกรมี stun นะ อาวุธเป็นเร็วสองนะฮะ แล้วก็เลือดหนึ่งบล็อกหนึ่งนะฮะ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ มันคุยกันมากแล้ว ไปลุยกันดูนะฮะ ไปตีดูนะฮะ ว่าจะได้สักเท่าไหร่นะฮะ รอแจ reset แป๊บหนึ่งนะ สาม สอง หนึ่งนะฮะ go มาดูกันนะฮะ มาถึงเราเปิด buff ลีน่าก่อนเลยนะฮะ หลังจากนั้นนะหวดให้ยับนะฮะ ไปสับหนึ่งที ก็ถ้ามันยังไม่ตายเราจะตีให้ดูสักสองทีนะฮะ ว่าได้สักเท่าไหร่นะฮะ ถ้าปล่อย auto ปกติจะได้ประมาณสามแสนกว่าสี่แสนนะ แล้วแต่จังหวะนะ อันนี้ อันนี้กดเองก็น่าจะได้เยอะกว่านั้นหน่อยนะ ถ้าไม่เหวอนะสำหรับโครงทีมนะฮะ ทีมหนึ่งทีมสองก็ตัวหลักๆก็สิบตัวประมาณนี้ฮะ ก็จะใช้ประมาณนี้กันหมดเลยนะฮะ น่าจะเป็นเบสทีมแล้วแหละนะฮะ เพราะว่าแต่ละตัวในแต่ละทีมก็จะมีหน้าที่ของมันนะ ก็จะมีเอสปาด้ากับเอ่อทางด้านของเบลิก้าที่สามารถจะสลับทีมกันได้นะฮะ ส่วนซีกเนี่ย ควรจะอยู่ทีมเดียวกับลีน่านะฮะ แล้วก็คารอนอยู่อีกทีมหนึ่งไว้ฮิวนะฮะ แยกกันนะ เพราะถ้าเอาทีมของคารอนมาอยู่ทีมแรกกับลีน่า มันอาจจะได้สองฮิวจริงนะฮะ แต่อีกทีมสองมันจะไม่มีฮิวนะฮะ เพราะว่าตำแหน่งมันจะพอดีพอดีอยู่แล้ว โอเคฮะ จะขึ้นแสนแรกแล้วครับ เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก จิ้มมันเข้าไปนะ สังเกตมังกรมันไม่มีบล็อกนะฮะ ดังนั้นตัวที่แบบคีย์สูงๆอย่างเซอินที่ skill คีย์ตลอดเนี่ย damage มันก็จะเป็นคีย์ตลอดเพราะมันไม่ติดบล็อกนะ ถ้าติดบล็อกปกติอย่างเช่นการตีปราสาทรายวันนะฮะ มันก็จะขึ้นเป็น damage สีแดงนั่นคือเซอินติดคีย์แล้วนะ แต่ว่ามันติดบล็อกนะฮะ เพราะว่าพวกปราสาทรายวันเนี่ย อัตราการบล็อกจะสูงมากนะ สังเกตดูนะครับ อืม แต่ทำไมมันดูกระท่อนกระแท่นดูเลือดลดไวๆ นะฮะ ออก skill ก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราค่อย buff ลีน่านะฮะ buff เลยนะครับ เพราะว่าเวลาที่มังกรลง skill เอ่อเซอินจะเคาน์เตอร์อะไรก็ตาม ถ้า buff ลีน่าหมดมันก็จะเคาน์เตอร์เบาลงนะ ไม่ต้องไปรอ buff ตัวอื่นหมดนะ โอ้โห แม่งไม่ buff สักที ทันใจวัยรุ่นเลย เห็นว่าอันนี้มันก็เบาลงนะ อ่า แล้วพอดีนะ เดี๋ยวเราสับต่อนะ ยิ่ง turn มังกรวิ่งไวเท่าไหร่นะฮะ มันจะยิ่งตีแรง สัก turn สาม turn สี่เราจะเริ่มรับไม่ไหวแล้วนะฮะ สำหรับมังกรเลเวลเก้าสิบเก้านะฮะ ก็เป็น max ตอนนี้นะ โหดสุดละ ของที่ตกค่อนข้างจะดีนะฮะ ตีหนึ่งในสามเนี่ย โอกาสออกของหกดาวเยอะมากนะฮะ บอกเลยนะฮะ จิ้มเข้าไปครับ จากเก้าสู่สองแสนแล้วนะฮะ คิวอย่าตกนะฮะ คิวตกไม่ดับนะฮะ ที่ใส่บล็อกเพราะว่าอย่างนี้ด้วยนะ ถ้ามีแต่เลือดไม่มีบล็อกบางทีมันล่วงล่วงง่ายอยู่นะ เซอินอีกอย่างข้อดีคือมันอมตะ อมตะเวทสอง turn เพราะมังกรตีเวทนะ ทำให้สอง turn แรกเลือดมันไม่ลดเลยนะฮะ ฮิวหน่อยเร็ว โอเค ถ้าฮิวช้าพวกเบลิก้าหรือซีของทีมจะล่วง ขนาดซีกสี่สิบนะ มันยังล่วงง่ายนะ ส่วนไอรีเนี่ยมันยืนนานอยู่แล้ว เพราะว่ามันเกิดได้อีกรอบนะ ท่าของซีกนี่ก็จะแรงนะ พยายามออกเป็นท่าหลักก็คือเป็น เซอินแล้วก็ท่าบนของซีกนะฮะ อีกท่านี่ก็ดูความแรงระหว่างท่าล่างซีกกับท่าล่างของไอรีนนะฮะ เอ้ยซีกจะตายว่ะ เหวอแน่เลย ยังไม่เหวอ อีกนิดนึง อีกนิดนึง ทนก่อนซีกลูก ซีกคุง ซีกคุงใจเย็น สีคุงล่วงแล้วมั้งนั่นไงสีคุงไปหนึ่งศพ ยังไม่สามแสนเลย ฮิวก่อนเลยนะฮะเพื่อนจะตายห่าหมดแล้วนะ อย่าไปห่วง damage มากนะ ห่วง damage เพื่อนหายหมดนี้เงิบ เข้า turn สี่แล้วฮะมันจะตีแรงมากนะ ช่วงนี้ฮะ skill เดี่ยวหมดนะครับเพราะซีมันตายนะให้ออก skill ไอรีนหรือว่าเบลไปเลยนะ อย่าให้ turn มันวิ่งนะฮะ buff หมดดีกว่า buff ก่อน เบลจะร่วงอีกตัวละ เหลือไว้ติ่งหนึ่ง ดวน นั่นไงเบลล่วงแล้วงานเข้านะ ใกล้แล้วฮะ จะไปทีละตัวแล้วครับ อือหือ ไม่รอดแล้วนะขอสามแสนห้าได้ไหม ก็จัดว่าใช้ได้นะทีมแรกสามแสนกว่าตั้งมาจบทีมสองเราอาจจะได้สักสี่ห้าแสนนะสี่แสนห้าถึงห้าแสนนะ พอเข้า turn ห้า turn หกไม่ต้องสู้กับมันนะตบทีเจ็ดพันนะ การดึง turn สำคัญนะฮะ มาถึงฮะจับจูฟี่นั่งก่อนเลยครับ skill บนนะฮะวิธีใช้จูฟี่นะแต่จูฟี่ผมยังเบานะเพราะว่าเวลมันน้อยนะ จูฟี่จะดีตรงกดเองฮะถ้าเป็น auto นี่มันจะใช้ยากมากเลย ยิงไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยว buff วิกตอเรียนะฮะ เนี่ยตบมาไม่กี่ทีผมจะตายหาแล้ว จุดอ่อนคือทีมสองนะตอนนี้ยังทำไม่เสร็จนะฮะ ขอยิวก่อนแล้วกันนะฮะจูฟี่อืม เออยิงไปสองทีโอเค อย่างนี้เอาเดลโลสับได้นะ ใช้เดลโลหรือเอสปาด้าก็ได้นะครับ แต่เอสปาด้าผมไม่มีเพชรไงคิดว่าเดลโลอาจจะเข้าเยอะกว่า คิวก่อนดีกว่าคนหลายใจเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เพราะว่าเหลือต่ำกว่าครึ่งหลอดนี่อันตรายแล้ว จูฟี่สวนไหม ไม่สวนด้วย ถ้าเวลสี่สิบมันก็ใส่สองเคาน์เตอร์มันก็จะสวนได้มากกว่านี้นะ อันนี้มันใส่กักกักเคาน์เตอร์หนึ่งนะ ว่าใส่สองเคาน์เตอร์นี่เลือดน้อยกว่านี้มันจะตายเอา ขอสักห้าแสนนะฮะได้ไหมฮะ แจละห้าแสนนะฮะถ้าตีสองแจก็ล้านหนึ่ง ก็น่าจะติดอันดับหนึ่งได้แบบง่ายๆแล้ว easy ละ ลองเอาลองยิงดู <laughs> อยากดู damage ฮิวเดี่ยวก็เอามั้ง หรือรอฮิวหมู่ทีเดียวดี ฮิวเดี่ยวเลยฮะ น่าจะลงวิกตอเรีย ไม่ก็จูฟี่ โอเค ลงวิกนะฮะ อย่าตบ โอ้มันจะตายวะฮิวก่อน จูฟี่บอบบางเหลือเกิน นะ อ่ะไม่ตายเดี๋ยวจะซ้ำตัวเดิมอีกรอบนะ ดูคะแนนกันนะว่ารอบนี้มันฟุกหรือยังไงนะ หรือว่ามันได้ประมาณนี้อยู่แล้วนะฮะ ลองดูกัน บัฟวิกหมด เอาบัฟไป ยกชูตะกแร้หนึ่งที อีกหกหมื่นกว่าเท่านั้นนะ ขอหน่อย กระโดด โชก หัวแตก โชกอีกที ข้อดีของจูฟี่พอเป็นท่าบนเนี่ย คือจูฟี่โอกาสติดจุดอ่อนมันเยอะอยู่แล้วนะ มันเพิ่มจุดอ่อนให้ทั้งทีมนะฮะ พอใช้ท่าบนด้วยก็กลายเป็นคีย์จุดอ่อนนะฮะ damage จุดอ่อนก็คือ damage จะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ส่วน damage คีย์อีกห้า เอ่อ คีย์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จุดอ่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ดังนั้นถ้ามันออกคีย์จุดอ่อนก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ damage ที่จะเพิ่มขึ้นนะฮะ อันนี้น่าจะรู้กันแล้วนะ หลายๆท่านนะ หลายคนนึกว่าจุดอ่อนมันตีเฉพาะตัวเลือดน้อยสุดจะใส่ทำไมมันมีตัวเดียวนะ ไม่ฮะ มันเพิ่ม damage อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ เวลามันออกจุดอ่อนนะ ใกล้แล้วฮะ สาม turn แล้วฮะ ใกล้ตายแล้วฮะ เร่ง damage ก่อนครับ เอาเป้าห้าแสนให้ได้อีกสี่หมื่นฮะ เข่าน้อยเหลือเกิน เดี๋ยวโลนสับไปคีไหม ไม่คีฮะ หรือ มันไม่คีนะ เพราะว่าผมใส่เป็นอาวุธพวกไวซะเยอะนะ ถ้าใส่สองคีมันก็จะคีเยอะกว่านี้ แต่อาวุธไวมันดีตรงว่ามันออกตีฟรีบ่อยนะฮะ มันทำให้ turn ไม่วิ่งไวมากนะ ถ้าใส่คีทั้งทีมก็คือแบบ แป๊บเดียวฮะ มังกรเข้า turn สี่ตายห่าหมดนะ ฮิวก่อนเร็ว โอเค ถ้าบนของจูฟี่ cooldown แค่ประมาณห้าสิบวิเองนะ โอ้โห ไปเรียบร้อยฮะ ตบทีเดียวสู่สวงสวรรค์นภาลัย แต่ขึ้นห้าแสนแล้วนี่ โอเค นะฮะ ตามเป้าฮะ ได้ห้าแสนนะฮะ ทีมแรกประมาณสามแสนสี่ สามแสนห้า แล้วก็มาเก็บตกทีมสองนะ ทีมสองถ้ามันแข็งแรงกว่านี้ก็ น่าจะได้ประมาณสองสามแสนนะฮะ แม็กน่าจะอยู่ที่ประมาณหกแสนกว่านะ ถ้าพร้อมกว่านี้นะ ตอนนี้ไม่พร้อมคือจูฟี่วิกตอเรียเวลสามสองนะ น่าจะเป็นโครงทีมที่ดีที่สุดแล้วนะสำหรับเวลานี้นะ ไปแล้วคารอนยืนยืนทำมะเขือ หมดเวลานะฮะ เรียบร้อยฮะ ห้าแสนหนึ่งนะฮะ ตายยังฮะ ขอตายเลยนะครับ ห้าแสนหนึ่งไม่ติดนะครับ เพราะเขาตีกันสองสามดอกครับ เหวอครับ โหอย่างเซ็ง ตีไปสิบประมาณสิบสองสิบสามนาทีนะเมื่อกี้ มีอีกตัวไหม โอเคฮะ ไปลองกันอีกทีนะฮะ เป้าหมายเหมือนเดิมฮะ ห้าแสนนะฮะ ไม่ติดไม่เป็นไรนะครับ แต่เมื่อกี้กล่าวว่าถ้าติดอันดับจะได้มาดูว่าในกล่องมันได้อะไรนะ เดี๋ยวเราไปลองดูกล่องค้นพบนี่ก็ได้บ่อยอยู่ อาวุธสี่ห้าหกดาวนะ ช่วงนี้กิวผมเป็นโรคกระหายมังกรนะ ไล่ตบทุกวันนะ ตีไม่ค่อยจะทันเขานะ ต้องดูฮะ ต้องจ้องต้องซ้ำฮะ ไม่งั้นโดนกล่องไม้ตลอด แต่ก็ช่วยๆกันตีไปนะครับ ช่วยกันหาของนะ อย่าไปคิดว่าแบบ เฮ้ย แม่งตีไปได้แต่กล่องไม้ เอามาไหมวะ เสียเวลาตั้งนานตัวหนึ่งสิบกว่านาทีนะ จริงมันก็เป็นการมังกรส่วนมากแอดเพื่อนนี่พื้นฐานก็คือจะแอดในกิลก่อนนะ ก็เหมือนเป็นการช่วยกันในกิลนะฮะ กิลก็คือระบบ เขาเรียกว่า รวมใจกันอะนะฮะ ก็ต้องช่วยกันนะครับ อยากให้กิลแข็งแกร่งก็บางทีก็ต้องเสียสละกันคนละเล็กคนละน้อยฮะ อาจจะไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุด เช่น ถ้าเราไปตีมังกรตัวอื่นก่อน เราได้กินนิ่มๆคนเดียวอะไรอย่างนี้ มันก็ได้อะครับ แต่ว่าแบบนี้ถ้ามังกรไม่ตายเพื่อนไม่ได้ของในกิลก็เสียประโยชน์นะ แล้วเราเวลสูงๆเราก็ช่วยเพื่อนได้นะ อย่าไปคิดประโยชน์ตัวเองเป็นหลักมากนะสำหรับเรื่องกิลนะ เล่นหลายๆคนสนุกกว่าครับ เล่นคนเดียวก็เก่งคนเดียวเทพคนเดียวเบื่อง่ายฮะ เกมนี้มันระบบกิลมันสำคัญอยู่ละ ไปไหนไปเป็นแก๊งนะ เปิดได้ลิปโป้อะไรก็โชว์กันในกิลนะฮะ โดนบ่นมั่ง โดนแขวะมั่งก็ เอาตามสนุกฮะ <laughs> ทีมแรกสักสามแสนห้านะครับ ยังต่ำสามแสนนะ ถ้าเราจะเอาห้าแสนนะ ฮิวก่อนนะฮะ พวกเบลิก้ามันเป็น เบลิก้าเอสปาด้ามันเป็นสายเวทนะฮะ มันจะล่วงไวนะครับ ดังนั้นเนี่ยคอยดูเลือดมันให้ดีนะ ใส่สองเลือดก็ดีครับ แต่ถ้ามันไม่บล็อกเลยมันก็โดนหนักนะ เลือดหนึ่งบล็อกหนึ่งน่าจะเป็น choice ที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็เสริมด้วย อัญมณีบล็อกอีกสักเม็ดหนึ่งห้าดาวก็ได้นะ ก็น่าจะโอเคนะ ถ้าสองบล็อกก็เลือดน้อยตายง่ายอยู่ดี ลองหาสมดุลของทีมเพื่อนๆเองครับ เพราะว่าแต่ละทีมเนี่ย ไม่เหมือนมันแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะ ต้อง test ดูนะ เหมือน arena ไงต้อง test ดู ถามว่าตัวไหนเก่งพี่ตัวนี้เก่งกว่าตัวนั้นไหมแม่งก็อยู่ที่การใช้งานเปล่าวะ เพราะว่ามัน การใช้งานมันหลากหลายนะฮะ เกมนี้ตัวมันโอ้โห ตัวละครจะร้อยแล้วมั้ง นะ มันดีไซน์มาให้ใช้งานต่างกันนะ อย่างเซอินเนี่ยเป็นเทพตีปราสาทเทพตีมังกร จูฟี่ก็เช่นกัน เอาไปลง arena มันก็ห่วยเปล่าวะ เออ มันไม่มีตัวไหนแบบครอบจักรวาลขนาดนั้นนะ ก็แล้วแต่ทีมนะฮะ ตัวที่ค่อนข้างครอบจักรวาลในปัจจุบันก็ไอรีนนะ อาจจะไม่ใช่ตัวที่แบบเป็น best arena นะตอนนี้เพราะว่า arena มันเน้น speed กันใช่ป่ะ ไอรีนข้อเสียคือ speed ต่ำแต่ว่า มันก็ครอบจักรวาลพอสมควรนะ dungeon อะไรมันก็เอาไปลงได้นะ ตีมังกรเนี่ยขาดเจ๊กันไม่ได้เลย โอ้รอบนี้มันจะไม่สามแสนห้านะ มันจะตายแล้วเนี่ย รู้สึกตายง่ายๆ นั่นไง กระโดดไปเหินหาวเรียบร้อย หัวหม่งป้งเกือบตาย คิวอีกนานเลยฮะ ตายแน่นอนนะ เข้า turn สี่แล้วฮะ turn เดินไวมากฮะรอบนี้ บอกทีมอยู่ที่จังหวะด้วยนะ จังหวะการตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ย หลายๆอย่าง จังหวะมังกรมันโดดไม่โดด เดาใจกันไปนะ โอ้หมู่ รอบนี้สักสามแสนห้าก็บุญแล้วมั้ง รวมทีมสอง ตัวนี้มันดุฮะ ตัวนี้เป็น พี่ตัวเมื่อกี้ฮะ พอไอตัวเมื่อกี้มันตาย ตัวนี้มัน เลยโหดเป็นพิเศษนะ บอกแกทำฉันใช่ไหม เออ เกิดไหมซ้ำ เออ โหยังไม่ตายเว้ยเฮ้ย ไม่ถึงเจ็ดพัน ป้าบเสียบอีกทีนึงก็เอา นี่เอาอีกที แอะ เรียบร้อย ขึ้นทีมสองฮะ นั่งก่อนเลยฮะ จูฟี่ไม่รู้ทำอะไรกูนั่งก่อนเลยฮะ เมื่อยฮะ ยืนนานไม่ได้ นั่งระบับแล้วยิง ชูจักแร้สิ วิกตอเรียแขนขาว ใส่ชุดว่ายน้ำด้วยนะ อืมแป๊บเดียวนี้แม่งจะตายหายแล้ว จะบอกมันตบอีกทีตายเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เนี่ยแหละฮะ <laughs> เลเวลสามสองมันจะห่วยอย่างเงี้ย มันตายง่ายฮะ ผมพลาดเองด้วย ผมรีบไปออก skill จูฟี่นะเมื่อกี้เลือดน้อยไม่น่าเสี่ยง น่าจะฮิวก่อนนะครับ อันนี้พลาดนะ ให้ดูว่าพลาดนะ ตั้งใจฮะ ไม่จริงอ่ะ ผมพลาดเอง เหวอเลยรอบนี้โห สักสามแสนแล้วกันประคอง แต่ขั้นต่ำน่าจะได้สักสามแสนนะฮะสำหรับ การตีมังกรสองทีมเวลเก้าเก้านะฮะ ถ้าจะไปลุ้นอันดับนะ ถ้าต่ำกว่านี้ไม่ไหวอ่ะ โดนเขาเอาไปแจ็คหมดนะแต่ต้องซ้ำนะ สามแจได้ก็สามไปเลยนะ สามแจได้กล่องก็ยังคุ้มนะ ผมหมดกำลังใจตีไปเลยอ่ะ จูฟี่แม่งล่วงเร็วมาก มากมาย เหวอแดกเลยครับ ไปทีละตัวฮะ สามแสนยังไม่ถึงเลยรอบเนี้ย บอกบางทีต้องอย่าโลภฮะ เมื่อกี้ โลภจะออกท่าจูฟี่ก่อนค่อยฮิว เป็นไงล่ะ ฮะ หงายเลยฮะ ก็รอบแรกเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วกันนะครับ รอบสองเป็นตัวอย่างที่กากนะฮะ กากนะ <laughs> นะครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับการพารีวิวตีตีมังกรนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นไรเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะฮะสำหรับคืนนี้พรุ่งนี้นะ น่าจะลงพรุ่งนี้นะ ก็จะมีเอ่อคิวอนะฮะ เอ็กคาลิเบอร์เจอเอ็กคาลิเบอร์ครับ ไปเจอคิวชื่อเหมือนกันนะ ไงรอติดตามแล้วกันนะฮะ ก็สำหรับสองแมตช์แรกไม่ได้ลงให้ดูมันขาดนะ ชนะแบบคะแนนเต็มสองนัด เสียไม่ถึงสิบเหรียญนะ ก็เลยไม่ได้ลงนะ เดี๋ยวประมาณแมตช์พอขึ้นสักอาทิตย์หน้าแมตช์สี่แมตช์ห้าแมตช์หกจะเริ่ม สูสีแล้วนะฮะจะอันดับจะเริ่มเกาะเกาะมาอยู่ในที่ควรจะอยู่แล้ว นะก็จะสนุกขึ้นนะฮะก็จะลงคลิปให้ดูตั้งแต่แมตช์นี้แล้วกันแมตช์ที่สามนะฮะ เกาะติดกันจนจบซีซั่นเหมือนซีซั่นที่แล้วนะฮะ มาดูว่าจะรักษาตำแหน่งที่สิบได้อีกครั้งหรือไม่นะ เพราะว่าต้องยอมรับว่าการขึ้นที่สิบแม่งก็ยากนะ สูสีกันหมดอะที่ประมาณ หกเจ็ดแปดเก้าสิบยันสามสิบอะนะฮะก็เนี่ยฮะ อย่างเขาตีสามรอบเนี่ยตกรอบละสองแสนห้านี้รอบละแสน นี้รอบละแสนหกนะการที่เราตีได้สองแสนหกเนี่ยสามรอบก็เจ็ดแสนแปดนะได้ลุ้นอันดับแน่นอนนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ skill แล้วก็การเซตทีมมังกรนะยังไงลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าทุกคนคงจะได้รับประโยชน์และแนวทางในการจัดทีมนะฮะรวมถึงแนวทางการเล่นการตีมังกรนะฮะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับกด subscribe ไว้ได้นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ